กางเกงยีนมือสองขอไซส์มาเลย แล้วผ้านี่ก็เป็นผ้า อุบลอะไรก็เอามาเลย แล้วกบาท ได้ครับทำได้
น้ำบอก
มีโบเบกับมี มา
เรามีสบายดีโบนะก็จะเปลี่ยนภาพ
มันต้องปิดอกดิมันเล็ก โอ้โห มิวสิก โตเกียวโตเกียวมิวสิก
แต่มือจะไปศรีสะเกษนะคะ
ใช่เขาก็ เตือนไปก่อนไง รถแต่งไทยมีเทศกาลอะไรเหรอครับไทยแลนด์อ๋อไม่มีใครจ้างครับแต่เองด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย กดสั่งซื้อนะครับผมตอนนี้นะครับมีเวลากดสั่งซื้ออีก5 นาทีนะครับผมกับน้ำหอมแบรนด์แจ่มใสนะครับผมนี่เลยเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับผมสีชมพูนะครับผมเป็นสีกลิ่นหวานละมุน spoil นิดนึงว่า หอมติดทนนานหอมทั้งวันวัยรุ่นเข้าถึง Gen Z เข้าถึง Gen Z Gen Y Gen บักกอกอะไรก็เข้าถึงหมด นะ สีฟ้าคริสตัลลูน คริสตัลลูนนี่หมายความว่า มันจะหอมแบบ เท่สะอาด เหมือนอาบน้ำวันละ10 ครั้ง ฉีดคู่กันเลิศมาก อันนี้สีฟ้าอันนี้ชมพู
ความกลางก่อน เท่ไป
Thailand, we are the best. Yes, of course, because Thailand is the best for me. Thailand is very well, very well, very well country. สั่งซื้อเลยนะครับ น้ำหอมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องน้ำหอมแบรนด์แจ่มใส น้ำหอมติดทนนานต้องแจ่มใสแจ่มใสเท่านั้นที่จะครองโลก วันนี้ปกติคู่กันนะครับผมปกติราคา780ถ้าซื้อวันนี้เหลือเพียงแค่300กว่าบาทเองจ้า350 บาทจ้า350 บาทเพียงเท่านั้นจ้า ประหยัดไป เยอะมากประหยัดเยอะมาก
ตอนนี้ราคาลดนะครับ
แนะนำกลิ่นอ่อนๆหน่อยถ้ากลิ่นอ่อนๆน่ะ สีฟ้าจะอ่อนชมพูก็อ่อน น้ำหอมเราไม่ใช่กลิ่นแรงนะทุกคนน้ำหอมข่อยบอแมนกลิ่นแห้งน้ำหอมพรีเซนเตอร์พยายามเป็นกลิ่นละมุน เด็กน้อยผู้เฒ่าดมไม่เวียนหัว ผมเป็นคนที่ไม่ชอบดมน้ำหอมผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบน้ำหอมแบบว่า กลิ่นแบบไม่ค่อยชอบน้ำหอมกลิ่นแบบฉุนๆไม่เอาต้องฉีดแล้วละมุนอ่อนหวานแบบ นิ่มๆกลิ่นนิ่มๆ297 บาทได้คู่ใช่ไหมใช่297 บาทได้2อันนะพี่ไม่ใช่อันเดียวนะ ได้2ได้2 2 2แนะนำน้ำหอมกลิ่นที่จีบผู้ใหญ่บ้านติดหน่อย ก็เอาเซตนี้เลยเซตคู่กัน เซตสีชมพูสีฟ้าคู่กัน อย่างนี้เลย เลิศเลย เลิศเลย ถ้าซื้อ ทุกออเดอร์มีแถมปีเสีย ปีเสียเนี่ยเข้าพิธีปลุกเสกที่วัดแชกงหมิวที่ฮ่องกงทุกออเดอร์ เจ้าสิขึ้นเวทีจะถ่วมผมขึ้นเวทีตี 5นะครับตี 5ขอบคุณนะครับ กดตะกร้าเลยนะครับผม ฮักแหง น้องนั้นบอกมีไพ่ บอสเอเนจีหนักมากเมื่อคืนได้นอนอิ่มมากนอนตั้งแต่ตี 1ถึง 10 โมง อุ้ย ชาร์จแบตเวอร์ ข่อยอยากนอนแบบ นอนยาวๆอ่ะแต่ว่ามันทำไม่ได้เพราะว่าอะไร ร่างกายเราไม่เคยนอนแบบไม่เคยนอนเกิน8 ชั่วโมงนะ มากสุดอ่ะ7 ชั่วโมง บอสโชว์แดนใหม่ให้หน่อย ถ้านอน6-7 ชั่วโมงหลับยาวคือยิงยาวใช่หลับยาวหลับยาวเลยเมื่อคืนนี้หลับยาว หลับยาวเลย สั่งจ้า สั่งแล้วจ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่าบอกว่าตอนนี้ติดฟินคลับมากๆเลยค่ะ อยากให้พี่มาลองฟินคลับสักครั้งในชีวิตพี่ แล้วพี่จะลืมผัวอยู่บ้านเลย แล้วพี่จะลืมผัวอยู่บ้านเลย เพิ่งมาเอางี้ ใครเพิ่งมานะครับ น้ำหอมแบรนด์แจ่มใส ผมเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางแบรนด์แจ่มใส ผมเลือกกลิ่นเองความหอมเอง สีชมพูคือ Amber Maiden หอมละมุนหวานติดทนนาน10 ชั่วโมงขึ้นไปสีฟ้าคริสตัลลูนหอมสะอาดสดใสสดชื่น หอมละมุนเด้ง cool เท่เหมือนอาบน้ำวันละ10 ครั้ง ฉีดแล้วมันเหมือนเราอาบน้ำตลอดเวลา คนอยู่ใกล้เราเขาชอบเราอุ้ย กลิ่นตัวนี้หอมจัง อันนี้ล่ะ อุ้ยชมพู taste ดีจังหวานคุณหญิงจังเจ้าคุณหนูจัง ไฮโซจัง ฉีดคู่กัน ฉีดลองดู ลองดูลองดู
แม่ได้ไหม เพราะมันก็แข่งกับลีโอกับตีแก้วยังไง
สวยมากอรดีมาก
ถ้าได้มีมแสดงว่าผ่านถ้าไม่ได้
อรดีมาก เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ถ้าคนผ่านแสดงว่าผ่าน
เฮ้อ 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 อันนี้น่ะคู่กันน่ะปกติ780ถ้าซื้อวันนี้อีก1นาทีสุดท้ายมา1นาทีทองมาเลย200กว่าบาท290บาท มา เขาบอกว่าคนละคนกับเมื่อวานเลย เมื่อวานคือร่างทอง ร่างทอง
ที่ว่าล้าง
ใส่ยาดมดิ อ๋อเห็นแล้ว เมื่อวานร่างทอง
เมื่อวานล้างโยมปะ
ปันนี่เฮิร์บเจ้าของแบรนด์พี่เปิ้ลสวัสดีครับพี่เปิ้ล วันที่4ผมมีชุดเซอร์ไพรส์พี่เปิ้ลแบบเลิศๆงานเจเปิ้ล บอกเลย เมื่อวานคือร่างทอง ทอง
บ้านตาจะเดินมาบ้านตาจะเดินมา
ค่อยๆมาบอก เมื่อวานบอสใช้กินไหนเมื่อวานใช้สีฟ้าครับ ออกงานกลางวันใช้สีฟ้ากลางคืนใช้สีชมพู ออกงานกลางวันใช้อันนี้ กลางคืนใช้อันนี้ คู่นี้290คู่นี้290
มีบอกว่า
คู่นี้290
อย่าง
คู่นี้290มันยำลางว่ามันยำลางแง่นมันยำลางแง่นลางแง่นแง่น
มาแบบ แต่ว่ายังไม่มา
FC ว่ะ ช่วงนี้ชุดบอสแผ่วมากไม่สู้อยู่ดีเลยพะนะ FC หาฉันไหม หมู่ว่านั่นมาส่งหาฉันไหมวะ ช่วงนี้ชุดบอสบีดรอปมากยูริชนะเลิศสัน วาซานวายสัน
ไข่
สองคน
เฉพาะไข่
สองคน อะ
เฉพาะว่าไข่
เมื่อคืนในอ่านเบิงอยู่ บอสบิ๊กช่วงนี้ชุดอ่อมๆนะเขาวางสี่ ยูริเลิศเขาวาง ป๊าด มือนี่แหละมือนี่แหละชุดใหม่เลย
เป็นวัฒนธรรมเพิ่นแล้วติ
อะ
วัฒนธรรมเพิ่นแล้วติ ฟังเกาหลีมาไทยแลนด์ก่อน
บัวไม่เดี๋ยวบอกว่าเมื่อวานมูลค่าชุดทั้งตัวเท่าไหร่
700,000
ผ้าแพรวาผืนละ ต้องซื้อแล้วล่ะ
เขาว่าเห็นคอมเมนต์อยู่จ้าเห็นปะ ช่วงนี้จริงๆบอสเราจะดูบอสชุดบอสเป็นสิ่งแรก ไม่ฟังเสียงจะดูชุดอย่างเดียวค่ะ ไป ก็เลยค้ำคูณแกลเลอรี่เมื่อวานนี้ก็เลยประโคมไปเลย พาแพ้ว่าบุร400,000แต่ช่วงนี้ชุดก็ซ้ำชุดเริ่มซ้ำแล้ว แต่มันก็ ชุดหนึ่งก็3-4 งานอยู่นะทุกคน ชุดละงานกับบ่อยเด้อ รอดูชุดวันนี้ อลังการ
วันนี้พรุ่งนี้
อ่ะ100ปกติขวดเดียวเกือบ200แต่วันนี้2ขวด2ขวดประมาณ290บางคนได้350บางคนได้280แล้วแต่ ไม่สาระในเรื่องของตัวเอง เพื่อละมันประเชิดเริดรู้ พี่แถมนะพี่ แถมดี แถมมันหอด ตอนนี้แล้วอีกเก้า เบิ่งที่ล่ะ เลข9แถมมันหอดแถมมันหอดนี่ โอ้ยคางเล็กมาก สาราแน่เรื่องของ แฮ่แฮ่ เอานาตีตามนาตีแล้วสารบินมากอะไรเด้ ตามนาตีแล้วสารบินมากอะไรได้บ่นี่ จะเอาไปใส่เงินบ่ ไม่ตาม จริงกับตามจริงกับนางเล็ดถือบายแล้ว แต่นาง ไปใช้เงินแสนไง
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เอาเหรอ
แสนหนึ่งเนาะใส่ก็ได้สิเบิร์ด
มันสิบหอดปักกิ่งโอ้เงินแสนจังหวัดปักกิ่งบันนี้ วนคลิปข้างตู้มาไกลมากจ้า มีคนถามว่าบอสทำไมชอบมือปิดหน้าอก ถ้าชุดไหนมันโป๊ผมปิดหน้าอก เข้าใจไหม เหมือนเวลาขึ้นไปทีอ่ะชุดมันแบกใช่ไหม ผมจะมือปิด เพราะมันโป๊ แต่ว่าชุดธรรมดาผมก็ไม่ได้ปิดเลยหรอผมไม่ได้ปิดนะ ถ้าชุดแบบว่าธรรมดาผมก็ร้องไปเลยแต่ถ้าเกิดวันไหนผมแบบว่า มันแหวกหน้าอย่างเงี้ย แล้วผ้ามันก้มลงมันเห็นอย่างเงี้ย มันโป๊ผมไปปิดไว้ เข้าใจบอ เข้าใจบอ มาใครพึ่งเข้ามาครับ ใครพึ่งเข้ามาวันนี้น้ำหอมสีชมพู สีฟ้า2 ขวดนี้นะขายคู่กันนะปกติคู่กัน780แต่ซื้อวันนี้350 บาท ส่งฟรี ส่งฟรีครับ คุณดีวีใครวะ DV 188ให้ดอกไม้ตลอดเวลาเลย เนี่ยคนที่ให้ดอกไม้เยอะมาก
แอดมินไหม
ไม่รู้ คนที่ให้ดอกไม้เยอะมาก ขอบคุณนะครับขอบคุณดอกไม้นะครับ กับแบบว่ายังบริ สีฟ้าไม่ต้องอาบน้ำเลยฉีดเลย มันจะเหมือนเราอาบน้ำทั้งวัน หอมเหมือนอยู่บนสวรรค์ หอมเหมือนอยู่บนสวรรค์ เหมือนเราเกิดเป็นเจ้าชาย
สวรรค์เป็นยังไง
สวรรค์ไปแบบเสียวขาว
ยังได้หมดเลย
มา3 2 1มาเลยครับผม ขออีก4ออเดอร์ ขออีก4ออเดอร์มา ขออีก4บ้าน ขออีก4บ้านจะไปแต่งหน้าแล้ว บอกไม่ คงบ่มีไผ ฮักเอื้อยสำตัวกับลูกเอื้อยแล้ว บ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนว บ่โสดกับเบอร์สีแล้วแน่นอนแล้วน้องก็ คันเอื้อยบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบ เจ้าชายกบไหมใช่จ้า มาขออีก2ออเดอร์ครับอีก2ออเดอร์มา <coughs> ขออีก2ออเดอร์จ้า น้ำหอมแจ่มใสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์2กลิ่นนี้ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีเป็นน้ำหอมของแบบทุกเพศนะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมมาเจอกันใหม่นะครับขอบคุณแจ่มใสด้วยขอบคุณ บอสทิปด้วยนะครับผมที่แบบว่าส่งเสริมน้ำหอมเลิศราคาถูกจัดโปรโมชั่นนะครับผมบ๊ายบายแต่งหน้าก่อนนะครับ จุ๊บ